สวัสดีครับผมวิทย์นะครับจากเพจพ่อหนุ่ม วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องเข้า Pangya แล้วจอฟ้า มันแก้ไขยังไงไปดูกันเลย สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับผมก็คำถามยอดฮิตเลยนะครับเวลาผม stream อย่างเงี้ยคือจะมีเพื่อนๆมาถามว่าพี่ๆครับผมจอฟ้าเข้า Pangya ไม่ได้เลยจอมันฟ้านู่นนี่นั่นนะครับผมซึ่งผมก็เป็นเหมือนกันเพราะว่าผมเพิ่งอัปเกรดไม่ใช่อัปเดตอัปเกรดคอมพิวเตอร์แล้ว CPU ใหม่ ผมก็เข้าแล้วจอฟ้าเหมือนกันอ้าวทำไงดีล่ะมันมีวิธีแก้นะผมจะบอกว่าวิธีแก้ในวิธีนี้มันไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดนะมันเป็นวิธีที่ยากที่สุดด้วยเพราะเราจำเป็นจะต้องลง Windows ใหม่เลยครับซึ่ง Windows ที่เราจะใช้ในวันนี้ก็คือ Windows 10 1909 นะครับผม สำหรับเกมเทพๆแบบนี้เราต้องลงเวอร์ชันนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเวอร์ชันใหม่ๆนะผมเวอร์ชันใหม่ๆมัน ประมาณว่าตัวเกมมันไม่ได้รองรับหรือว่า Windows ไม่ได้รองรับตัวเกมว่างั้นเถอะก็คือมัน Windows อาจจะเจอความผิดปกติในเกมการ์ดอะไรเงี้ยมันก็เลย run ขึ้นว่าจอฟ้าอ่านโค้ดไม่ผ่านนู่นนี่นั่นอะไรผมก็ไม่รู้ศัพท์ทางเทคนิคนะเขาว่ายังไงแต่ก็คือนั่นแหละคือเข้าแล้วจอฟ้านะครับผม gen ใหม่ๆพวกถ้าเกิดเป็น Intel อ่ะ Gen 11 Gen 12 เนี่ยก็ไปหวันพี่นะหรือไม่ก็ Ryzen 9 ของผมนี่เป็น 5900X ใช่ไหมก็ไปหวันเหมือนกันก็เรามาลองดูนะครับผมจะทำตั้งแต่แรกเลยเพื่อ จะให้เพื่อนเห็นว่า step มันทำยังไงบ้างเพื่อนสามารถ skip ได้ข้างล่างนะครับผมคิดว่าเพื่อนๆลง Windows เป็นอยู่แล้วแหละแต่บางคนผมทำไว้เพื่อบางคนอาจจะลงไม่เป็นนะครับผมก็เลยทำไว้ในนี้ในโหมดนี้แล้วก็การปิด Windows Update ด้วยนะครับผมนะประมาณนี้ผมจะสอนลง Windows นะครับผมแล้วก็การปิดอัปเดตนะครับเรามาดูกันว่ามันทำยังไงบ้างนะครับผมนะ อย่างแรกเลยนะครับผมที่เราต้องมีก็คือ USB 8 กิก 16 กิก 32 กิกอะไรก็ได้นะครับผม USB นะครับผม1ชิ้น1ชิ้น1อันหรือ1ชิ้น1ชิ้นแหละ1อันสิ แล้วก็ให้เพื่อนๆไปโหลด Windows 10 นะให้เป็นเวอร์ชัน1909 นะผมจะเป็น H2 อะไรก็ว่าไปนะผมไปเจอมาในกลุ่ม X Pangya นะผมก็พี่วินฟอร์สนะผมได้โพสต์ ลิงก์นี้มานะผมจะแนบลิงก์ตัวนี้ไว้ให้ถ้าลิงก์นี้มันใช้ไม่ได้แล้วก็เพื่อนๆก็ไปหาโหลดกันนะว่าที่ไหนโหลดได้บ้างอะไรเงี้ยผมว่าเพื่อนๆเก่งอยู่แล้วแหละนะครับให้เลือกเป็น Windows 10 Windows นะครับผมแล้วก็เลือกมาเป็นเวอร์ชัน นะครับผมนะเป็น Windows 10 เวอร์ชัน 1909 นะครับ H2 หรือว่า 1909 ธรรมดาก็ได้นะครับผมนะในเว็บนี้มันมี H2 เราก็จะโหลด H2 นะครับผม Windows 10 นะครับภาษาอังกฤษแล้วกันเนาะ Standard พี่อังกฤษแล้วก็เป็นเลือกไฟล์เป็น x64 นะผม iOS นี่ก็คือเราจะบูตมันลงแฟลชไดรฟ์เพื่อจะไปบูตต่อเป็นบูต Windows ต่อนะครับผมนะอธิบายอย่างนี้ดีกว่าเพื่อนก็โหลดลงมานะครับประมาณนี้ โอเค อันนี้ผมโหลดลงมาแล้ว แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็น Rufus นะผม Rufus ก็คือเป็นตัวอัพ Windows นะครับลง USB เพื่อเราจะไปบูตในการลง Windows อีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะสมมติเราโหลดลงมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมนะก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับผมนะก็เปิดพอเราเปิดขึ้นมานะครับผมเราก็เลือกUSB ของเราผมยังไม่ได้เสียบ พอเราเสียบ USB ไปนะครับอันนี้ผมลงไว้แล้วแต่ผมจะลงซ้ำให้ดูเราก็ดูดีๆถ้าเกิดเพื่อนๆมีUSB หลายๆอันเสียบไว้ก็ดูด้วยนะครับผมว่ามันถูกเลือกถูกอันหรือเปล่านะครับผมเราก็เลือก select ไป ให้เป็น Windows นะครับผม Windows 10 1909 นะครับผมก็เลือกไปนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆเลือกเป็น GPT นะครับ GPT นี่หมายความว่าอะไรไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แต่ที่ผมรู้ผมก็ไม่ค่อยรู้นะก็ GPT น่าจะเป็นแบ่ง partition ได้เยอะกว่าไอตัว MBR นะครับผมแนะนำให้เลือกตัวนี้นะครับผมโอเค อันนี้ผมก็กด start เลย อันนี้มันถามว่าถ้าเกิดมันมีอะไรอยู่ข้างในเงี้ยเราให้ลบเลยหรือเปล่าก็จัดไปดีครับผมรออะไรดีก็มาดิฮู้ฮู้ใช่ไหมรอสักแป๊บหนึ่งนะครับผมรอสักแป๊บหนึ่ง เสร็จแล้วนะครับผมก็กด close ไปได้เลยนะครับผมหลังจากนี้ก็คือการลง Windows นะก็คือผมจะลง Windows ตัวนี้แหละแต่คือผมอยากให้เพื่อนๆเห็นนะครับว่าลง Windows ยังไงอะไรเงี้ยผมก็เลยจะใช้คอมอีกเครื่องนึงเพราะว่าผมจะ capture จากคอมอีกเครื่องนึงเพื่อให้เพื่อนๆเห็นว่าลงยังไงโอเคผมจะเปิดเครื่องอีกเครื่องนึงนะครับผมแล้วผมจะกด delete นะครับผม delete นี่ก็คือแล้วแต่เครื่องนะ แล้วแต่เครื่อง ใครหลายๆคนนะครับว่าอาจจะเป็น F12 เพื่อเลือกโหมด boot นะฮะมาแล้วของผมเป็น F12 ใช่ไหมแต่ผมจะกดที่ delete ก่อนนะครับเราก็เลือก USB ของเรานะครับผมจะไปเลือกเป็นตัวนี้ อันนี้คือ เป็น USB ที่ผมลง Windows ไว้ถูกไหมครับผมผมก็กด Enter ไป รอประมาณนึงนะแต่อันนี้ผมอาจจะ speed ด้วยนะ ก็ให้เลือกเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปเลือกเองทีหลังได้นะว่าจะเอาเป็นภาษาไทยไปอะไรเงี้ย กด next ไป install นะฮะ เขาจะถามถึงคีย์ใช่ไหมแต่เราก็บอกว่าไม่มีคีย์ครับผมนะคีย์หายังไงไม่รู้ครับผมไปหากันเอาเองนะครับผม
ไอ้สองให้พี่เดินสะดวกเถอะ
ผมเป็นลงเป็นโปรแล้วกันจริงๆมันไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากหรอกพี่กดไปเถอะ เมาส์ผมก็คลิกยากเหลือเกินนะก็เลือกอันที่2นะครับผมก็ตอนนี้เราก็มาเลือก ไดร์นะครับผมไดร์ที่เราจะลง Windows นะครับผมของผมจะเป็น SSD ตัวนี้ครับ250 กิกนะครับผม ก็ผมจะเลือกตัวนี้เลยนะครับผมแล้วก็กด next รอประมาณหนึ่งสักพักหนึ่งเลยแหละ พอบูตเสร็จนะครับผมก็ถ้าเกิดมันรีเซ็ตแล้วเนี่ย ให้เพื่อนๆถอด USB ออกได้เลยนะครับผมหรือไม่ก็ ให้เราเลือกให้มันเป็นมันจะบูตขึ้นมาเป็น SSD ตัวนั้นที่เพื่อนๆจะลงที่ลง Windows ไว้นะครับผม ไปทีละ step นะครับผมก็เลือก yes ไปครับผมองค์อังกฤษอะไรเงี้ยตอนนี้เลือกได้ปกตินะครับผมก็เดี๋ยวค่อยเราไป add ทีหลังก็ได้นะครับผมเราผมจะ skip ไปก่อน ขั้นตอนนี้ผมจะถอดนะครับผมจะถอดอินเทอร์เน็ตนะครับผมก็บอกว่าผมไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับผม เดี๋ยวค่อยไป config ทีหลังนะครับผมค่อยไป config ทีหลังไม่มีปัญหานะครับเรื่องพวกนี้ ผมจะตั้งชื่อเป็น Pangya แล้วกัน ง่ายลงรหัสแล้วแต่เพื่อนจะใส่ไม่ใส่ผมไม่ใส่นะครับก็ yes ไปเรื่อยๆพี่เรื่อยๆพี่เหนื่อยก็พักครับพี่เดี๋ยวนี้ไอ้พวกนี้ทั้งหมดเราสามารถไปปิดได้ทีหลังนะครับผม ผมจะปรับขนาดหน้าจอหน่อยแล้วกัน จริงๆตัวนี้มันไม่มีการ์ดจอเนาะผมก็เลย ขั้นตอนต่อไปก็คือการ ปิด Windows Update นะครับปิด Windows Update ทำไม เพราะว่า ถ้าเกิดนะผมถ้าเกิดเราลง Windows นี้แล้วว่าโอเคมันลง Windows 1909โอเคเล่นได้ไม่เป็นไร แต่คือวันใดวันหนึ่งพี่อยู่ดีๆ พี่ restart เครื่องมา Windows Update ให้ auto เงี้ยอัปเดตเป็นเวอร์ชัน20 H2 อะไรเงี้ยพี่ก็เล่นไม่ได้อยู่ดีนะครับ จอว่างเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลไม่มีประโยชน์เลยนะครับผมจุดสำคัญที่สุดหลังจากเพื่อนๆลง Windows 10 1909 แล้วนะก็คือการปิดตัว Auto Update นะครับผมมันทำยังไงบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลย ขั้นแรกนะผมก็ผมจะไป ที่ Service ครับผม Service นะครับผม ปรับ ก็ให้เพื่อนๆเลื่อนหา Windows Update นะครับผมก็คือกด W W ก็ได้นะครับผมแล้วก็เลื่อนเลื่อนลงมานะครับ ตัวนี้นะครับผมดับเบิลคลิกเข้าไปมัน running อยู่เรากด stop มันนะครับผมเรากด stop มัน ซึ่งตอนนี้มันก็ไม่อัปเดตละ แล้วก็เลือกเป็น disable ครับผมอ่ะโอเคแล้วกด apply นะครับผม แล้วกดโอเคนะครับผมหลังจากนั้นให้ไปที่ edit เดี๋ยวกดที่ช่องเลยนะฮะ edit นะครับผมgroup policy นะครับผม ไป ทำตามผมได้เลยนะครับผมทำตามผมได้เลย ผมจะขึ้นตัวอักษรขึ้นมาด้วยนะ อาจจะแบบบางทีอาจจะเร็วไปหน่อยอะไรเงี้ย กดที่ตัว admin นะแล้วก็กดที่ Windows Components ครับผม แล้วก็ เลื่อนลงมาตรงที่ Windows Update ครับผม ตรงนี้นะครับผม คลิกเข้าไปใช่ไหมครับ หาคำว่า Automatic Update ตรงนี้ครับผม กดเข้าไปเลยดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับผมเดี๋ยวมันจะเด้งขึ้นมานะครับ แล้วกด disable ตรงนี้ด้วยนะครับผม apply ไป โอเค หลังจากนั้นขั้นตอนสุดท้ายนะครับผม กดที่ search เหมือนเดิมนะ Registry Editor นั่นแหละครับ กดเข้าไป กด run admin ให้เรียบร้อยนะครับ เข้าไปที่ machine ตรงนี้นะครับผม software policies นะครับผม Win Microsoft แล้วก็ Windows นะครับผม มีอะไรไหมเนี่ย แล้วก็ Windows Update นะครับผม Windows Update เลื่อนลงมา อ้าวมันมีอยู่แล้วนี่ มันน่าจะ auto ให้เลยเมื่อกี้นะครับผมเวลาเราไปเซตแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนไม่มีนะครับผม ให้เพื่อนๆสร้างเอา ผมคิดว่ามันไม่มีแล้วกัน คิดว่ามันไม่มีแล้วกัน กด delete delete ไปก่อน ถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นว่ามันไม่มีตรงนี้นะ ให้เราสร้างกดคลิกขวานะผมตรงนี้ ตรงที่ Windows ตรงนี้นะ แล้วก็ new แล้วก็คีย์นะครับเขียนเป็น Windows Update ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นให้สร้างตรงนี้อีกทีนึงนะครับผม คลิกตรงที่ขวา คลิกขวาที่ตรง Windows Update นะครับผม คลิกขวาแล้วก็คีย์ใหม่แล้วก็ AU Auto Update นั่นเองนะฮะ ก็ดูดีๆนะผมให้เราเข้ามาที่โฟลเดอร์ตรงนี้นะครับ AU นะครับผมแล้วคลิกขวานะครับผมแล้วก็เลือกที่ 32 bit value นะครับผม ก็เขียนเป็น AU แล้วก็ options นะครับผม enter ไปเลือกเป็น 2 นะครับผม 2 นะ เลือกเป็น 2 นะครับ อ่ะ แค่นี้นะครับผม แค่นี้ Windows มันก็จะไม่สามารถอัปเดต auto update ให้เราแล้วนะครับผม เท่านี้เพื่อนๆก็สามารถโหลด Pangya แล้วก็เล่นเกมเทวดาได้อย่างมีความสุขนะครับผม
พลังบอย
2,000 years later.
ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าเกม Pangya ได้แล้วก็มาเจอกันในเกมนะครับผม ขอให้ทุกท่านเล่น Pangya แบบมีความสุข วันนี้ฝันดีอรุณสวัสดิ์ครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม